Action นี่ฮะ สวัสดีครับ เจมบ้าครับผม นี่ วันนี้ทอดไข่
อยู่ไสมันนี่อยู่ไหนนี่
อยู่ป่าบักแตงครับ นี
กำลังทำอะไร
่ ป่าบักแตงเผาบักแตง
อ๋อ
กำลังงอกได้ประมาณคืบหนึ่งแล้วแต่ว่าเดี๋ยวหายครับ เผาไว้ก่อน
ตอนนี้เกมบ้ากำลังทำเมนูอะไรครับ
<coughs> ทอดไข่ครับผม
ทอดไข่อันนี้อย่างนี้
ข้าวเหนียว
เดี๋ยวเบิ่งก่อน ไข่สุกไป
กำลังขึ้นครับ
ว้าวโอ้นี่ครับพ่อครัวของเราไปลุย แล้วก็มีอีกเมนูหนึ่งคืออย่างไข่ย่ำอย่างก่อนย่ำไข่มดแดงวะ
แมนแมนแมน เดี๋ยวอันนั้น
อีพอเราไปแง่มันนะครับ
อันนั้นเดี๋ยวให้หัวหน้า อาจารย์ตุ่มเป็นคนเฮ็ด
อ๋อเอาไฟมานี่เดี๋ยวแง่ให้
เออเออเออเอา
มาครับพี่พีบังเกมบาทอดไข่มันร้อนหรือยังนี่
จะภาษาอย่างน้อย
ไหนไอ้ไอ้นั่นดิ
เดี๋ยวแยงให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำมันมาเดี๋ยวจุดไฟข้าวเดียว
ภาษา ไทยยังสี เออมีนี่ไฟเราเฮ้ยสุดยอดเลย
เอาไฟมาเดี๋ยวแยงให้ อ่ะ ครับ
ตอนนี้เราอยู่กัน
พอทอดไข่มันใช้ไฟไม่แรง
ประมาณแต่คนมันสี่หาหาคนนะครับ กำลังจะเฮ็ดแนวกินกินข้าวแล้วก็ แก้เมื่อยด้วยบักสองเศร้า ซื้อมาลังหนึ่ง จวดก่อนก่อนกินข้าวเตี๋ยเอาเลย นี่วิธีการใส่น้ำมัน
อย่าใส่เยอะเดี๋ยวอ้วน
เออ ใส่ไม่เยอะอันนี้ก็หุงข้าวเหนียว นี่นะครับ อันนี้ก็นี่ก็อีพอเราไปแง่ไข่มดแดงมาประมาณ ได้หลายเติบบ่วะได้ได้หลายบ่ครับ
ได้หลายเติบอยู่
มีนานี่ นามดแดงออกกินก้อยไข่มดแดงนี่ แซ่บครับเป็นยังเนาะ รอรอกระทะฮ้อนแล้วก็เราก็จะ เอาไข่ลงนะครับ แต่มันสิฮ้อนง่ายบ่
ข้าวเดียวครับ นี่ เดือดแล้วเห็นบ่
อ่าเด็ดแล้วก็จวดเลย อันนี้คือห้องเกมบ้านนะครับเกมบ้านมันนอนทุกหม่องหรอกมัน
นอนได้ทุกที่
รักเกมบ้าชอบเกมบ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา
โอ้โหเอ้ยนี่ไฟ โอ้ยสุดยอดเลย
สุดยอดเลยว่ะ มี
กระทะมัน บาง คนมีไฟครับ โคตรเท่บอกเมื่อไหร่จะร้อนใช่ไหม
แบบ เออ เออ
เนี่ย
ข้าวเดียวเตีย
ไม่ใช่เจมบ้านเนี่ยไม่ร้อนนะเนี่ย จะให้มันเซ็ตตัวกันนิดหน่อย
โอ้โธ่
นี่
<laughs> ฝีมือโคตรเท่นะขั้นเทพไปยังไงเลย ตะกี้มันก็ไปขายไข่เจียวเลยนี่ พอดีว่าเมื่อนั้นฝนตกเก็บร้านมาท่านมันรถ เข็นรถยังกับไปน้ำมันนั่นหมดไปน้ำน้ำหมดน้ำท่วมหมดนั้น บัดนี้มันก็เลยได้กลับมามาอยู่บ้าน แต่ไฟบังไข่มดแดงครับแป๊บนึง ชีบไหนล่ะ มีนี่ไง
คันปล่อยให้ฝนตกห่ำนี่แม่นคือว่ะ
ยังบ่ทันได้นี่เห็นบ่น้อง
คันฝนบ่ตกห่ำสิเด้นี่
ถ้าต้องอันอันนี้
ฝนตกห่ำอยากบอกเลย
เศร้ากัน
โอ้ต้องเศร้าก่อน
บ่ตายเลย
แสดงว่าอีพอเราบ่ทันได้หาอันนี้หรอกเนาะ
อู้นี่แม่ฝนฝนตกมาหยาเลยนี่ มันมีแต่ผักอยู่แต่ว่าก็ถามว่ามันมีอยู่นี่หมูไก่งี้ทั้งนั้น
พอได้พอได้จะก้อยบ่
ได้อยู่แล้วก็ก่อนช่วยมันแล้วนี่
แม่นบ่ เอาโอเคเดี๋ยวให้ซี่เกมอันนี้ไปครับเข้ามาพี่เบิ่งเกมบ้าต่อ ม
รอบสองครับ
ี เอาครับเสร็จแล้วครับหนึ่งอัน หนึ่งรอบ อันนี้อีกหนึ่งรอบ
แม่นเพิ่นไปเพิ่นหยอเบิ่งซื่อๆแล้ววะนี่
ไปยอมมึงสิ
สู้ห้างมึงเลยนี่ นี่นี่ขึ้นอยู่ต้นนี้นี่ก็เกี่ยมนี่นี่ต้นนี้ยังวะต้นในดูแมน เห็นห้างเห็นอยู่ดิบัดขึ้นไปบ่หาห้างมาได้ก็พอเกี่ยมอะไร จักจังได อะไร
ชิมครับ ร้อนๆเลยห้ามเป่า
มันจิ้มมือมันหิวเข่าวเนาะกูว่า
ชิมแล้ว
บัดยามทอดแบบว่าทอดหน่อยๆบัดบัดนี้ ยามกินไปกินบ่อิ่ม
อือหือ
วิธีการกินเขากินให้มันเหลียมันเขาจึงเอิ้นว่ากินฮะ
ใครปรุงนี่ใครปรุงนี่ โคตรเท่
อ้วนี่แหละทำไม
โอ้โห
เป็นยัง
ฝรั่งห้ามปรุงนะ
เข้มบ่
เดี๋ยวน้ำหนักขึ้น
<laughs> เอาทำไมวะมันเค็มมันมันมันอร่อยวะ
มันอ้วน มันอ้วนกินเยอะ
ถ้าพูดกับโกตุ่มคุณพี่ตุ้มครับ เขาอยู่กันสี่ห้าคนนี่แหละมื้อนี้เขาก็จะนอน เฝ้าป้าบักแตงครับ อีกกี่เดือนวะนี่ แต่ไง สามเดือนมา
ไอเดียนี่เพิ่นสิเสียงกินบักคักเลยเนาะ
นี่ โกตุ้มพี่ตุ้มสวัสดีพี่ๆหน่อย
สวัสดีครับ
เออต้องอย่างนี้ดิ
สวัสดี
โคเท่ไปรับไปรับ
ดับไหนเอาเอ้ยดีเดียเอามาลองลองมึงลองมึง
ว้ายไปเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เอามาโยนมาดิ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้กินนี่นี่
เอาบ่ เออเอา พอแล้วพอแล้ววิ
เอาลามันสิบ่ได้กิน
ครับ
อีพอค่อยโกนเลย
โอ้ย อันนี้มือมือเถี่ยงอยู่นะชึบโอเค
เอ้ยบัดนี้มันจะเข้าติ๊บนี่ผมว่าหัวนี่ผมว่าหมดแท้ๆมันเนี่ย เราก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บนี่เมนูของเราเสร็จไปแล้วหนึ่งอย่างคือทอดไข่ งุมไว้ คิดว่าจะทำเมนูอะไรต่อครับ
อ่า ต่อไปเป็นเชฟ
โอ้เชฟพี่ตุ้มเจ้
เชฟพี่ตุ้ม
มา
อันนี้อาหารแกะครับ
อาหารแกะ
คือแกะใส่ถุงอุ่นกินได้กินเลยครับ
โอ้โอ้ยเอ้ยคือคือ ไอ้เฮาเหนียวต่อคนครับ
เฮ็ดบ่ยากครับอันนี้
น้องซีแกมกำลัง ปั้นมดแดงอยู่
ยาย
ยังไง
ผักไร
เมียมันมักมูยังไงวิไทยยังดูดูดิ
เขานี่ตัวนี้เราไปขายไก่ดิ เขานี่แม่เราไปพิจารณาไก่ดิ
นี่ครับพี่ตุ้มเอา
ครับหลังจากแกะน้ำแล้วเราก็มาแกะตอนนะครับบ่ยากหรอกอาหารแกะเราเราก็เทไว้ท่า อันหมูเฮาอุ่นท่าหมูนี่สิอุ่นแต่แต่คนมักบ่มักดอกนี่
เอาก๋วยเตี๋ยวตัวนี้
บ่แม่น
เอียง
ต้มเส้น
โอ้ต้มเส้น <laughs> ต้มเส้นไปเลยต่อ อันนี้คือน้ำอุ่นโอ้มาอุ่นน้ำก่อน
อุ่นน้ำซุปมันมัน
อันนี้ก็เอาไปใส่ถ้วยป่ะ
แม่นครับ
อ๋อง่ายง่ายง่ายนึกนึกกินต้องคือง่ายดีแต่ว่า นี่ครับเมนูของพี่ตุ่มก็คือ
อืม
คืออย่างนี้
อาหารแกะครับก๋วยเตี๋ยวซื้อมาตลาดเขาพุ่นละบ่ได้เฮ็ดเองดอก
อาหารแกะโอ้ ของเกียมบ้ากับทอดไข่
ครับ
ประมาณนี้ เอาเกะเกะข้าวกัน แกะข้าวกันข้าวข้าวอย่างก่อน
นี่แหละแนวหาน่ะ
ข้าวเดียวเบิดเด้อ
ข้าว ข้าวเส้นเดีย
ข้าวเดียวเบิด
เขาเดียวเบิดว่า
อ้าวนี่
มา แม่นอยู่บ่
มีเสียงจูบไหม
โอ้ย
ปาดบ่อาพร้อม
กินหลายบ่ค่อยได้เด้นี่
นี่นะเขาเอ่นว่า คนมีเมียหลาย
เฮ้ยบ่ค่อยมักเลย
เพราะว่าหยังจูบดัง
เนาะ เป็นการแก้เมื่อยนะครับบ่เป็นการอันนี้เด้ออย่าอย่าด่ามาผมนะครับ
หยุดเด้อดอกนี่นั่นขาตีนกำหมดเลยดิโอ้ย
อันนี้คืออะไรเนี่ย
เออเหรียญว่าเหรียญครับเป็นมุกครับ
อันนี้อะไรพี่
อะไรครับ
นี่
แต่ต้มปลาหมึกกันเด้
โอ้ต้มปลาหมึกต้มปลาหมึกมือสอบต้มปลาหมึกเมื่อกี้
มันเป็นสดเด้ครับ
มา
ปลาหมึกเส้นปลาหมึก
ปรุงต่อครับมีอะไรบ้างเครื่องปรุง
ขาดบ่ได้มันผงชูรสนี่แหละ
มี
เอา เอาแก้เบาหวานห้องเบิดแล้วติ เกม
อะไรนี่ดีนี่ดี นี่นี่ไป
โอ้พี่โอ้มันบ่แม่นบ่เกียร์ตัวเนี่ย
เกี๊ยวกับน้ำตาลมาซื้อมาทั้งสองอัน
เฮามีแต่คนเป็นเบาหวานตัวนี้น้ำตาลค่าเดียวโลเบิดวันนี้ โอ้ยบักสามสีมาทอดหอดใส่ไข่เนาะ
พอไข่ใส่น้ำตาลเนี่ย
เออย่านเลยว่า
แมนเอา
มันฟูเด้มันหอมเด้
มันแซ่บดีครับมันแซ่บดี
โอ้ยเมื่อวานมันกินของเหล่นแล้วของหวานนั่นแล้วกันใส่น้ำตาล
บ่แม่นมันใส่มันมันสิกินมันเปลี่ยนเลยเด้ตุ่มมันสิดึงดูดดังต่ำเลยเด้
แมน
แต่เฮา
เอาบักเนี่ยมันใส่หยังบักเขมิ้นเฮ็ดเวียด
เฮา
เอาใส่น้ำตาลด้วยแล้วก็ว่า
เฮาว่าเฮากินบ่แล้ว
ก็สั่งพวกก็สั่งเนาะ
ว่าหมายนั่น
มันเฮ็ดกินอยู่เยี่ยมเพราะงั้นวางเข้าไป
ค่อยกินไม่แล้วเลยแล้ว
ไข่มดแดง
กินกับข้าวไม่เป็นเดี๋ยว
ตำดังชวนเนี่ย
มีแตะหวานกับเผ็ดแน่สมบ่มีน้องหวานนี่บักสมบ่บักนาววอง
มันหอม
หมูน้าบ่มีครับ
บักนาวเห็นอยู่ในทางน้ำแข็งเลยเขาบอกหุ้งเองอยู่
อยู่ อยู่กลางโคกกลางป่าเฮากินจังซี่ล่ะ
ทางน้ำแข็งเฮาอยู่ไสวะ โหอยู่ข้างเพิ่น
แต่ว่ามันสิยังบ่บวบ
ใส่เข่าเป็นบ่ผม
อย่าจุ่มน้ำน้ำแข็งเด้อ
ใช่เขา
เดี๋ยวเด้อสิตักน้ำให้
เอามาเอามา
น้ำไปอยู่ไหนไม่ทัน
เกมบ้าไฟทำไมไม่สว่าง
คือบ่อนใส่ที่นี้นี่
อ๋อ
ใส่
นี่เทลงสิ
รูปร่างไปครับ
น้ำน้ำแข็งเขาเทออกว่างั้นนี่
อ๋อเฮ้ยพอดีบึ๊บ
จืดเลย แก้วเดี๋ยวเนี่ยจุ่มวัดที่
โคตรเท่ มา
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวครับไม่เห็น
โอ้บอกว่าเลย
เอาเอาไก่มาขังไว้นี่แล้วไก่เห็นหมูน้อยๆหมูจ่อยๆกินไก่ผัก โปรตีนสูงเลยกินแดง มันเลี้ยงลูก
อะ มายังอีกละช่วย
เว้ยฉันไปเลย
ทีนี้ว่าจะไปตั้งน้ำให้เขาใส่
อ๋อ
เดี๋ยวไอ้ปาดว่าได้ใส่ก่อนเดี๋ยวไอ้ส่งให้ก็ได้
ติ๊บของมันนะติ๊บของติ๊บของ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ซ้ำนี่พอดี
เอาไปเอาตีหัน
เดี๋ยวแล้ว
เขาจะเอาน้ำให้ไหม
เฮ้ย
ไม่ต้องเอา
เฮ้ยโหตันตัวนี้
อีกอันหนึ่งเดียว พัดลมเป่านิดนึง
เอางี้สิ
นี่คือการใส่เข่านะครับ
เฮ้ย เอาตกใจเบิดกูก็ได้ โอ้
ใส่เขาเยี่ยใส่ด่าเลย
ใส่เข่ากรอบหลักหนึ่ง
ไป ไป ฮะ วันนี้เอาไปเอามาไปสูบมือนี่ไปสูบ เลี้ยงจิตใหญ่ เอาไว้ว่างนี่อุ้ยอะไร
นี่นะ
มันดึกแล้วมันตายดึกโตดึกโต
ไปชมตอนเรากินกันเลยครับ
คุณสูบเรียบเลย
ครับแซ่บแซ่บ
หืม เขาบอกเขาไทย
ดึกแล้ว
แล้ว แนะนำเมนูหน่อยมีอะไรบ้างครับเชฟตุ้ม
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่ปลาหมูน้ำกันเบิดครับ
อันนี้อย่างเนี้ย
ก้อย
อันนี้ลาบครับลาบไข่มดแดงก้อยเขาเอิ้น
ลาบงัวลาบงัว
โอ้ยเขาสิว่าตัวเพิ่นอีกล่ะ
ลาบสวรรค์
เป็นก้อนนั่นกัน
อันนี้คือลาบไข่มดแดงครับแล้วก็
อันนี้ต้มยำปลาหมึก
ลาบอยู่
ต้มยำปลาหมึก
เขามีผักกัน
บ่แม่นสดเด้ครับแห้ง
ทอดไข่
อืมจบเลย
อาหารแกะ อันนี้คนบ้า
เขาเขาสี่นิ้วนะอันนี้สิบนิ้วครับผม
ใครสี่นิ้วทหารเอาห้านิ้วไม่ใช่หรอ
เออเนาะ
เฮ้ย
อุ้ย
จกใหญ่ฝ่ายน้ำเนี่ย
เอ้า
มาเด้อกินข้าวพี่น้องเอา
เศร้าขดแล้วบ่แม่นเศร้าไทยตินั่นมือตัวนั้น
เอาเนี่ย
อันนี้
ซื่อๆจักแล้วดีให้ก็เอาเลยเด้อ
อันนี้ทอดไข่ครับผม อันนี้ก้อย้ไข่มดแดง
โอ ก่อยปลาบ่มี อันนี้ยังนี่
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่
อาหารแก่คือ
แมน
โอ้ผัดผักรวมเลย
บัดนี้มาใหม่เด้เนี่ยมีฮอดอันแนวทอด
มีกากหมูเตี๋ยว
อืม
มีไข่สองหน่วยครับโอ้ไข่สองหน่วยก็เหมือนซ่อนอยู่มันก็ต้อง
เดี๋ยวเขาเอิ้นหยังบ่แนวทอดมาใส่
เขาจะจับเหรอ
อันนี้บ่แม่นไข่สุก
เต อ้าวผู้จัดการบอม
อันนี้มันไข่เสา
รับประทานอาหารเย็นอยู่กลางป่าครับผม เอาเอา
มาครับมาเนยกินของกันเด้อ
หนองนะครับเจมบ้าครับผม
เออ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
อ้วนพอดีเลยผม
สำนี่ละสักก่อน
โคตรเท่โคตรเท่โคตรเท่
บัด
ทอดไข่เป็ดหน่วย ไม่มี มาเลยครับมาเด้อ นะ
ไม่คำหยัดเท่าเนี่ย
ฮะ
คือเอาคือต้อง ใบหัวผมเพราะอย่าง
นี่นี่นี่
ใบหัวมันไหนมันมันเดี๋ยวผมเอามันเหลี่ยม
หายเขาติดมือ
อืมบัดนี้คือลืมเห็นว่ามีทอดไข่อยู่
ผู้เฒ่าเลย
บ่ได้เผาก็
ฮะ
เดี๋ยวครับ
เกิดโดนอยู่
ติดมือปั๊บ
เดี๋ยวผมที่
เนี่ย
เฮ็ดให้เบิ่งนะครับ
นี่นะครับผู้เล่าตำนานปลาเสือต่อย มีเรื่องเด็ดๆบอกพี่ๆฟังบอกก่อนกินกินเขาเรา
โอ้ยคือบ่ได้ว่าคือดอกมื้อใดสิเว้าให้ฟังเนาะ
นี่ครับ
ช่วงนี้ปวดหัวอยู่
ก้อยมดแดงไข่เจียว กับ พริกแห้ง
บ้านวันนี้กินพริกดีเลย โอ้ไอ้ก้อยอันนี้ก็แซ่บดีแล้วเนาะ
สุดยอดเลย
แม่น เฮ็ดผู้ดีกัน
มีตัวแม่ล้วนๆเลย
หืม
หวานจ่วยเลย คันตัว
คันใส่เกียร์กินบ่ได้
เพิ่นอยู่บ่บ่ของแบบนี้บ่ห้ามใส่เกียร์เด้
แม่น เขาบ่ให้ใส่เกียร์เลย
แต่บ่มีเลียดมียางห้ามหมามันเด็ดขาดเลย
คันเป็นตัวเธอมันสิออกสมๆครับ
มันเข้มปวด
แต่อันนี้เป็นตัวแม่ครับหวานจ่วย
บัดนี้ตัวใส่อย่างแซ่บปลาป่ะ
ใส่แต่น้ำปลาหน่อยนี่ก็
แม่น
ของบ่มีเลียดมียางมันเข้มไว้
เบิ่งมันเบิ่งมันเฮ็ดอยู่หั่นมันจะเป็นเนื้อสองอาทิตย์แล้วเด้มันบ่
อืม
สองอาทิตย์บ่หั่น
ได้
อยู่ไหนครับอยู่เนี่ย
อืมสองอาทิตย์แล้วล่ะเฮ้ย
มาตั้งแต่วันที่อะไรวะ หึเขาใหญ่ของมาตั้งแต่วันที่อะไร
มาจะเอาบักกัน อืม บางนี้ไปตีมาบ่ได้คู่ บักกันใจอยู่กับบักเท่า อาทิตย์ที่สองอุ้มไปอีก มื้อที่สองอุ้มไปอีก สองอาทิตย์นึงละ แม่นบ่
โอ้ยนี่ล่ะ
งานมามื้อนี้พอดีเลยวันเสาร์นี่
คนบ่มีเส้นเห็นบ่
ครบรอบสองอาทิตย์มื้อนี้
ตักเส้นบ่ได้แม่
แกไปโจงวงโอ้ไข่ผักหลายอยู่เดี๋ยว
ไม่ได้นะครับ
ฝนตกห้ามบ่มบ่ทันเหมือนเนาะคนอยู่หน้าแล้ว
หึ
คนไปทางเลยน้ำโต ไข่
ง่ายเบิ่มเลย
ยำอยู่ก้อย
อืม มันเรื่องว่ามันมันหักทางผิด
บ่ยังอยู่แล้ว
อืม
เออ
ยังอยู่
อืม
ไว้อยู่มันยันยัน
เฮ้ยตูมีรุ่นน้ำแหน่มันก็คักกะแน่ได้ซะ
ขนาดว่าเยี่ยมนั่งเส้นขนาดว่า
อร่อย
มันเลยสิบ่เป็น ว่าก็คนจริงดิ
เออ
อืม
มันสิเป็น
อย่าไปว่าโลกที่แบบนี้เพิ่นมักยังไงเนาะพี่เนาะ
อืม
ที่ไปที่ไปเขาเขาป้านะ
แต่แม่นเฮามา
นี่ครับ
โอ้เห็นมึงหัวยานเลยเหรอ
อันนี้คลิปมันเนี่ย
ว่า
คันบางคลิปมันเนี่ยเฮาก็มักเลย คันแม่นเฮา เป็นคนเห็นเนี่ยเฮามักกันทำแจงมัน
คำว่าผู้หญิงนี่โอ้ โหเจ้าจอเนี่ย ดังจอ กดกดเนาะ
หาเลย
ศูนย์ไร
มึงแต่แยกนั่นหลายมึงเบาสิมึงว่า
น้ำหนักลงเครื่องเดียว
บ้านนี้
มึงทิ่มเบิดโตเลยไหม
เขาบอกดีน้ำใสแหงแหงแต้มเป็นไห้เด้อมาเศร้าขวดเบียร์ปะตัว
ยับเขายับเขาไว้ว่าห้วย
เอ้า เป็นยังที่เนาะบาดนี้เนาะเป็นแนวนี้เนาะรายการ
เอ้า อาจารย์ อาจารย์ตุ้ม
พี่ลำผมเลยขวดเบียร์ ตบมัน
เจ้าก็รอเพื่อนเลยเนาะ
น้อยเดียวแล้วปัดเลย
ฮะ
เบียร์สั่งแตกฟูเลยตีใส่เสา สั่งไอโอโอ้แต่ดอกไม่ดอกนี่วังมัน นั่นนี่ดีตัวนี่มา
หวังขาคุยดีด้วยสิ
โอ้ยแต่นี้นี่เรามึงมาไกลกูไอ้อันมันดอก ตัวยังมันไกลเขาถอนไปไปห้าไปไปไปบ้าน ปฏิว่าข่อยไปหาอีนั่นเนี่ย
เสียเด่น
เนาะ
มันมาตายบอกเพื่อน
เป็นสาวก็ว่าเปลี่ยนบ้านเนี่ย
นั่น
อีนี่แม่ม อียังก็ซื้อซื้อว่ายังก็อยู่นานนี่ไว้หน้าวัดแบบ ร้านที่ว่าขายปั้นแม่เขาอืม
โอ้ โห
ผู้ใดวะ
จะเบอร์เบอร์ชื่อหรอ
อืม
พวกเขาปลาบักแตงแกไหนมาอ้วน
งานอยู่เวียด
ว่าเนี่ย
ครับ เอ้ย
ไปหาเงินบ่
กำเนื้อมีกำบ่
จังนี้ยัง
พูดอ่ะ
เป็นนั่นไปเลยมั้ง
แสดงว่ามันหักโต
บ่แม่นแล้วครับ
เอา
มันมองนั่นเนาะ
หรือก็เมานั่นน่ะมันก็หัก
อือหือ
จิตใต้สำนึกมันออกมาเนี่ยเข้าใจบ่
มันบ่นั่นได้ถามว่าเตรียมนึกมันจำนึกอยู่ ผมบ่
คืออย่างมันอยากได้ผัวมันเลยมันไม่อยากได้เลยคือมันบ่มักไงมันอยู่จำใจอยู่ไปซื่อ
แมน แมน แมนแมนแมน
พ่อแม่ผม
เฮาเห็นเบ้าที่บอกว่าห้ามวน
ฟังให้
หาตัว
ได้ถึง
วังแรงนี่ล่ะ
เนี่ยมันยังอยู่นี่บ่เกี่ยวกันหรอกครับ
อืม
บ่แม่นบ่ถือ
บ่ไอ้เว้าตามความรู้สึกไอ้ฮู้ล่ะ
คือคล้ายๆกับว่าถามว่าเขาเจเขาเจเลยแต่
ลูกผู้ชายกันเนาะบ่ได้ นั่น
คล้ายๆแก้ขาดความอุ่นบ่
บ่แกแกกันฟังแกอีหลีนี่บอกว่าแกนี่เป็นตาลิตูนบ่ครับเลย
บ่ได้ว่า แต่จนนั่นแหละคือคล้ายๆกับ มีปมอะเด็กใหม่มีปมแบบ
อีหลี
บ่ดีไทย
แกแบบบังคับแบบ เจ้าไม่น่าบังคับแกเนาะ
ไทยไปพอสังคมแบบใจสังคมโรงงานพวกแบบนี้ คล้ายๆแบบ ที่ว่าเงียบไปมันก็แย่อยู่แล้วแต่ว่า
หัวหน้า ลูกพี่เฮาถึงถึงมาแจมาอยู่นะอยู่นำนี่ทางพุ่นเขาเฮ็ดแจ
เฮ้ย
นั่นล่ะ
ไปได้ยินข่าวว่า
คันฟังบอกว่าแจแจบอกให้ฟังมันโอ้เป็นตาลิตนอยู่
ผัว ตี
ผู้ใดสิอยากไปเฮ็ดจังซั่น แม่นบ่ล่ะ
บัดนี้พอใส่ ทำไมทำหนึ่งอาตีไม่ยิ่งเลยคือว่าคือว่าแบบ
อืม
มาดึกดึกลงไปเลยแก่นเนี่ย นึงเนี่ยตีจนเมื่อ ป่งไปเลยเหรอเว้ย มันก็บอดบอดนั่นเลยแต่ว่าถามว่าหมอบหมอบอยู่บังที่ว่าขวดเบียร์แหละ
อืมมันเจ็บนอกก็หมอบตัว
ก็บังอยู่บังเขาอ่อนเลย <laughs> เต็มก็มันดึกเลยไหมก็ประกาศเต็มเต็มเต็มดึกเต็มเต็มหอยเลยไหม
ตัว ตัวถือ
เออ คือลงยืนตั้งคือโอ้ยเว้ย ว่าเป็นผู้หญิงเนาะ
มันบ่ได้กึ่งเรื่อง
คือเขาจะบ่ลงมือกับผู้หญิงเลย
คันบ่ได้กึ่งนี่มันลงไว้เป็นอย่างนี้คน
ขนาดขนาดตั้งท่าเลย
อืม
เห็นไงล่ะเนาะ บ่เนียน
บนลิ้นวะ
บ่เนียนผู้ชายลางคนอารมณ์อีกอย่างหนึ่งนี่ นี่แหละก็สิไปก้าวเล่าเขาไปล่ำมันเกินเหตุมันก็จะเลยเขาก็เลยลงมือตัวไปเขาคือเขาอีนาไปซื่อๆนะ
งั้น มันเป็นเฮานี่อีหลี
แต่ที่ฟังความห่างเดียวว่าอะไรจะขอขอ เอาฟังก็ตั้ง
มันแม่นตัวไปได้ตัว ไอ้เดี๋ยวคือตัวน่ะ
เห็นอยู่ตัวลางคนแบบต่อยเขาบางเบียงเขาว่านำกวางกระหม่อมไม่ยิ่งเนาะ
โอ้ยถ้าบอกซื้อๆเจ้าเห็นบ่นี่อีนั่นได้เรียนเมียบ้านมาขอเงินเขาซั่นกลับบ้านเขา คนใหญ่คนอุดร
ไม่ยิ่งคือว่าว่าร่างกายมันบ่คือผู้ชายเนาะคือว่า
อืม
มันบ่นั่นเนาะ
ว่าง่ายตีมื้อตีมื้อใดก็ตายมื้อนั้นล่ะว่าซั่นดอก
มันเบา วันเบาในเดี๋ยวนี้
เกมอิ่มแล้วเบาพี่ปิดคลิปหน่อยเพื่อน
อืม
ปิดปิดปิด
ได้เลย
มีอันเนี้ยแล้วไอ้เขาคลิปเลยตัดที่หมดเบิดเลยด้วยบอกมา
เขาจะไปก่อน
ได้อยู่ได้อยู่เบ้าเพราะว่าแบบมันเป็นแบบ
มัน มัน
อย่างยัง
ฟังฟังบ่รู้เรื่องเนี่ย
มันแบบ
แม่นถ้าคนฟัง
โมโห
ฉันบอก
บ่รู้เรื่องแต่
เรื่อง
ให้คนคิดได้อ่ะ
เขาอะฮู้เรื่องนำกัน
ครับ ครับ
อย่าปิดคลิปเลยเพื่อนปิดปิดคลิป
อืม บางเทีผู้ชายมูยังกี่ก็บ่มีในโลกนี้บางเที น้อย
จิ้มเรา
ฝาก
ว่าเนี่ยอด
ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์
อดบ่เลี้ยงอดศูนย์บ่
บอมโคตรเท่
โอ้บอกนะไม่ยิงอีกแล้ว
แล้วก็
ฝากกดตะไคร้น้ำแน่เพียง
เลยเป็นนั่นเนาะ
เจมบ้านนะครับ
บ่นี้น้ำมาถีมารถผมล้มเนาะ
เป็นกำลังใจให้
รถมันนั่นรถน้องชายผมซื้อมาไว้ซื้อมาแล้วเก็บนะ
บอมโคตรเท่เลยครับผม กดติดตามกดแชร์กันเยอะนะครับผม
มอไซค์น่ะขี่ล้มดิน อ้าวว่ะ มันก็เป็นแนวนี้
ไว้เจอกันคลิปหน้า
ก่อนจะลากันไป
ผมจำไว้กับความคล้ายๆแบบ
มีสอยครับผมสอย
ไม่พังไม่หยัง
สอยสอย
สบายดีสวัสดีสบายหูดัง
สอย สอยพี่น้องฟังสอยเนี่ย
สงสัยเลย
นกแต่แต่บินขวมไปคอย
ใกล้ๆนี่แม่
ผู้เบาเลี้ยงไก่ผู้นั้นของใหญ่ครับผม
จริง
โอ้มาเข้าสวยมันก็ภาค
จัดตุ้ม เจ้าที่ของสอยครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม
แนวนี้สุดเลย คือว่าจี คือว่าจีจะคว้างหิน คอยเว้าคอยนั่นเอาไหม
เลี้ยงไก่ของใหญ่
คอย
จันตุ้มจันตุ้ม
บัวคอยนั่นไปไหมความ
คอยบอกคอยสอนเอาไว้ซั่นเถอะ